สบายดีทุกคน มื้อนี้พาลูกหมีสามโตมาหลิ้น ของหลิ้นเปิดใหม่ในสะหวันนะเขตเฮาเนาะ <laughs> ไป ครั้งแรกของสามี หาเคยมาหลิ้น เอาดิ อีหล่าสิพาเข้าบ่ ไปเลย ลุยเลยลูก ค่าเข้าผู้ใหญ่ 30,000 เด็กน้อยเข้าฟรีเด้อ ว้าว พาเข้า เดี๋ยวอันออดี้สิพาเข้าไปเบิ่งข้างใน
มาสู่
เอ็ม เอ็ม เป็นจั่งใดลูก ไปแม่ไปหลิ้น เจ้าสิย้านหยังอันนี้ บ่ บ่ บ่
สบายดีทุกคน เฮ้ย สบายดีเฮ้ย ว้า ทุกคนเอ้ย มีโอกาส มีโอกาสมาเด้อทุกคนเด้อ มีโอกาสมาเด้อ กว้างคักเลย โอ้ ทุกคน
เดิ่นกว้างแฮง ครั้งแรกของสามี อ้ายพาไปหลิ้น ของหลิ้นหลายแฮงเด้อ ไป บ่จักสิหลิ้นอะไร เข้ามาแล้วกะ โอ้โห สองไอ้น้องผู้แล่นผู้แล่น เอาแล่นมาเลยเอ็ม ปีน ปีน อยากปีนก็ปีน เอาปีนเบิ่งดู เออ มา โดย ไปนะแม่นิว ไปนะแม่ พากันหลิ้นขี่เฮือ ว้าว เดี๋ยวสิพาสามีไปหลิ้นอยู่เทิง อีหล่าระวังเด้อลูก พู้น ป้าดาวกับอันเออดี้ขึ้นแล้วกำลังขึ้น โอ้ย นิวลงแล้ว ว้า กำลังขึ้น แม่กับอันลูก เอ็ม บ๊ายบาย ว้าว อีพ่อยังอยู่ลุ่มอยู่ ว้าว ไปเลย มันไวเด้ ลูกสิได้ไป ลูกบอก ลูกกล้าไปอยู่บ่ลูก สามีลง อีพ่อกำลังขึ้นมาเอา ลงบ่ ขี่บ่ลูก เป็นไงแม่พาไป เต้นอะไรเต้น ยิ้ม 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 บุญตะนักก็จะไหลขุบเอา เฮ้ย เอาไป แม่พาไป เอ็ม แม่พาไปนะ ว้าว แฮงสูง เอ็ม ได้ไหม ว้าว ขึ้น จับแน่นๆ เด้อลูกเด้อ จับแน่นๆ เด้อ เอาดิ จับแน่นๆ เด้อ จับแน่นๆ ลูก ว้าว ຄົນຂີ່ມ້າແລ້ວນີ້ ຂອງຫຼິ້ນແລ້ວ ໄປຂຶ້ນ ເອົາປີນ ລະວັງເດີ້ ຄ່ອຍປີນເດີ້ ໄຕ່ໄປແລ້ວ ເອົາ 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 ຊິໄປໃສນະ ເອັມ ຊິໄປໃສລູກ ໄປແລ້ວ ຫຼໍ່ແລ້ວນະໝູ ອ້າວ ຈະເອ ເອີດີ ວ້າວ ເອີດີ ຂຶ້ນເທິງນະເອັມ ຂຶ້ນລົດລູກ ຂຶ້ນລົດ ຜູ້ເອີດີຂຶ້ນ ຜູ້ປີນໄປ ປີນເອົາເອີດີໄປ ໄປເລີຍ ຜູ້ເອີດີຂຶ້ນແລ້ວ ໂອ້ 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 ເອົາ ລອດໄປ ລອດໄປ ໂອ້ຍ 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 ເອົາປີນຂຶ້ນລູກ ປີນຂຶ້ນ ໂອເຄ ດຽວ ປີນຂຶ້ນ ເອີດີ ຜູ້ຮອດພຸ້ນແລ້ວ ເອີດີນະ ໄປ ໄປ ຂຶ້ນໄປ ປີນຂຶ້ນລູກ ປີນຂຶ້ນນີ້ ປີນຂຶ້ນນີ້ ເອົາຂຶ້ນນີ້ ເອີດີ ຄານໄປລູກ ຄານໄປ ປີນໄປ ເອີ ຄານໄປພຸ້ນແຫຼະ ເປີດເດ້ ເປີດພຸ້ນ ເອີ ຜູ້ຂຶ້ນຮອດພຸ້ນແຫຼະ ໄປ ຂຶ້ນນະ ເອີດີ ໄປ ຂຶ້ນ ປີນພຸ້ນ ປີນໄປພຸ້ນ ເອີ ປີນໄປ ເອີດີຂຶ້ນເທິງເລີຍ ເອີ ປີນເລີຍລູກ ປີນເລີຍລູກ ເອັມ ໄປດ້ວຍຫາດີນະລູກ ໄປ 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 ຂຶ້ນເທິງ ເອົາ ປີນຂຶ້ນ ເອີ ປີນໄປ ເອີ ຄົນເກັ່ງອີແມ່ ອຶບ ໂອ້ຍ ມາແມ່ຊ່ວຍມາ ເອົາຂຶ້ນໄປ ຢ່າຂຶ້ນຫາເອື້ອຍ ເອົາໄປ ຂີ່ທະລຸລົງ ຜູ້ດີ ຜູ້ ເອີດີ ຄ່ອຍເດີ້ລູກເດີ້ ໄປລົງ ທະລຸ ເອົາ ເບິ່ງນ້ອງແດ່ ເບິ່ງນ້ອງແດ່ ໃສ່ເອີດີເດ້ ລົງເລີຍ ຕຸ້ຍ ລົງເລີຍລູກ ຕຶ້ມ ເອີດີເດ້ ອະໄລ ພາແມ່ເຂົ້າອຸໂມງແລ້ວ ໄປ ໂອ້ຍ ລຳບາກແມ່ແທ້ເດ້ລູກເອີຍ ຕາເອ ວ້າວ ຜູ້ເອີດີ ຜູ້ເອີດີ ເອີດີ ພີ່ລູກ ພີ່ ຈາເອ ເອີລາເດ້ ຢູ່ພີ້ແລ້ວ ໄປ ປີນມາ ປີນມາ ໂອ້ໂຫ ສອງເລີຍນ້ອງ ເດ້ໆ ເອລາຊິມາລູກ ເອລາກຳລັງຊິມາ ອາຈາເອ ເອລາມາແລ້ວລູກ ຈາເອ ເອົາໄປນຳກັນ ບັດນີ້ໄປນຳກັນ ບັດນີ້ໄປ ເອລາ ເອົາໂອ້ຍ ເອົາໂອ້ຍ ເອີ ຫຼິ້ນຫຍັງອັນນີ້ XOXO ບໍ່ລູກ ຖາມແມ່ນ້ອງ ລຸຍກັນຕໍ່ ລຸຍເລີຍ ໄປ ໄປ ໄປຫາ ໄປ ໄປຫຼິ້ນນ້ຳພຸ້ນປະ ໄປ ໄປຫຼິ້ນນ້ຳພຸ້ນປະ ໄປພານ້ອງລົງເລີຍລູກ ໄປໄດ້ຫວ່າງໃດຫວ່າງລົງນະ ໄປ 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 ເອລາພາລົງແດ່ ໄປຫຼິ້ນນ້ຳ ว้า
แม่ดีดินน้ำดอย
โดยไปลูกไปต่อยไปคือ ย่านปะ เอดีเก่งหลายดีเยี่ยม ยังพากันไปเขาวงกตเนี่ยไปลงไปเลยนะเลยล่ะ ไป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 แม่พาไป เขาเปิดใจสิ ว้าอีปอ กับน้องเมื่อยแล้วลูก ลูกไปแล้ว เอ็มมาลูกระวังระวังเด้อหมู <coughs> เด เอาลินลิน ของลินบริอึดบ่จักแนวสิลินลิน ของลินหลายโพด จะบ่แม่นบ่ฮู้แนวสิลินแล้วพักแลนเนี่ย โอ้คนกำลังขึ้น ญาติพี่สั่ง ญาติมา โยะหน้าโยะหลังมาเลย เออเบิดเอาเบิดจะเบิดเอา ล็อกคอลูกล็อกเอาอัดหน้าแล้ว อัดหน้ากันแล้ว
แย่เสือหนิเลยโอ้ย
มันอัดใจแล้ว ดินต้นไม้ เอาก็เห็นอะไรนะลูก <laughs> เอาคอยหมุนคอยหมุน พักผ่อนบ่ลูกเมื่อยปะ อาจารย์เอ้ยกับอันน้องสองคนจักไปลินทางใดแหละ เดินเพิ่นกว้างแห้งแล้วบ่ฮู้จักบ่ลินแล้วไปลินทางไปทางมันแหละเห็นไหมลูก ฮะ พี่จังไปชึ่งอยู่นะเฮ้ย
ถ่ายสวนกันเลยถ่ายสวนกันเลยดิเบิ้งเบิ้ง
ป้า จะได้ไม่พาไปยังไงไม่ไป ไปไปพอดู
พามันอยู่นี่มันไปได้บ่
โอ้ <laughs> ลินได้ทุกอัน เสียแต่ขาเข่าผู้ใหญ่แต่เด็กน้อยลินพี่ทุกอันเลยบ่มีขาเสียหยัง คุ้มแฮง ม่วนบ่ลูก เอาค่อยเอาค่อยเอาค่อยลอยเลยลอยเลยลูกค่อยลอยเลย เอาค่อยเอาค่อยเอาค่อยคอยลูก เอาลูกมาได้ใช้เอ็ม เอ็ม เอ็ม เอ้ยดีลอยเลยฮะ เอ็มบ่เห็น <laughs> ເອັມ. <laughs> ມັນຕະຂາຖິ້ມແນວໃດ? ໂອ້ຍ. ວ້າວ ຄັກເນາະລູກເນາະ. ລົງໄປກາງພຸ້ນ ລົງໄປໂລດ. ໄປ ໄປ ໄປ. ລະວັງຈະຖືກນ້ຳເດີ້. ເອົາ ໂຍໂຍ ໂຍໂຍ ໂຍເອັມເອີຍ. ຄືມຶງໄປງົມປານີ້ແຫຼະເອັມ. ຢ່າຍ່ຽວໃສ່ນ້ຳບໍ່ໄດ້ເອັມເອີຍ. ຄືມັນໄປງົມ. ວ້າວ. ສອງອ້າຍນ້ອງເຮັດຈັ່ງຊີ້ລອຍໄດ້ ຄືເພິ່ນຊຸເພິ່ນລອຍເປັນນີ້ແຫຼະ. ອ້າວ <laughs> ຄ່ອຍຫຼິ້ນລູກ ຄ່ອຍຫຼິ້ນ. ເອັມ ເອັມ ເອັມ. <laughs> ເອີຍ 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 ລອຍນ້ຳບໍ່ລູກ ລອຍ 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 ລອຍ. ເອົາ ເອົາໄປແລ້ວ ລົງອີກແລ້ວ. ມັນຢາກໃຫ້ພໍ່ມັນປະມືມັນນະ.
ປະມັນໂລດ ຢ່າມັນກິນນ້ຳ.
ປະມັນໂລດ ມັນລອຍເປັນຢູ່ ໃຫ້ມັນຫຼິ້ນນຳເອື້ອຍມັນ. ຢ່າມັນ ອຶດີກະໄຫຼອຶກແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ປາກໃຫ້ກວ້າງເຄີຍປ່ອຍແມ່.
<laughs> ມີລອຍນ້ຳ ມີລູກສາວເຈົ້າລອຍນ້ຳກໍເປັນ. ໂອ້ຍ ໝົດເລີຍ. ໂອ້ ເສື້ອກໍບໍ່ໄດ້ຖື ຖືແຕ່ສົ້ງມາ. ເຮີ້ຍ ແພມາກ່ອນ ຈະໄດ້ມັນປຽກ. ສາມອ້າຍນ້ອງ ລູກຫຼາຍນີ້ຄຸ້ມເນາະ. <laughs> ລະວັງລູກ ລະວັງ.
ເອັມ ຄືເຮັດເປັນຄືນ້ອງ ບໍ່ເຫັນມັນເຮັດທ່າກົບ ມັນລອຍແຜ່ຢູ່.
<laughs> ພຸ້ນ ຢວງອີກໄດ໋ ຢວງນ້ຳອີກໄດ໋. ໂອ້ຍ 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 ວ້າຍ.
ມັນເຮັດໃຫ້ຄືນີ້ ນີ້ ນີ້
<laughs> ເອ ໄອ້ປ້າ ໂດດກໍມີ. ໂອ້ຍ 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 ໂອ້ຍ. ເຮຍ ບໍ່ໄດ້ລົງມາພຽງ. ອີຫຼ້າຄືອ້າຍຄືຂຶ້ນມາເລີຍລູກ ເປັນອະໄລວະ ຮະ?
ການຫຼິ້ນງ່າຍໆ ບໍ່ເອັມ.
ໂອ້ ລອຍນ້ຳເລີຍ. ອີຫຼ້າມາຈັບນີ້ ອີຫຼ້າມາຈັບນີ້. ເອີ ອີຫຼ້າຈັບອັນນີ້ ຈັບອັນນີ້ ເອີ ແລ້ວອີຫຼ້າກໍລອຍ. ບໍ່ ຈັບຕົວລຸ່ມພຸ້ນລູກ ຈັບຕົວລຸ່ມພຸ້ນ ຈັບຕົວລຸ່ມມັນຊິເຈັບ. ເອີ ລອຍບັດນີ້.
ອ້າວ ລ່າງທຳພີ່ອ້າວ.
ເຮັດຫຍັງ? ລູກ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. ໜາວແລ້ວ ຟ້າຊິຟ້າກັບແລ້ວ. ບາຍບາຍກ່ອນອີຫຼ້າ ອີຫຼ້າ ບາຍບາຍ. ມ່ວນບໍ່?
ไปเมือไปเมือไป
ไปไปไป พีเอ็มพอแล้วพีเอ็มขึ้นมา
ว้าย ว้ายเอ็ม ไว้พอแล้วดิแต่แจ้งจนนั่น จนค่ำ
ตกเลยขณะขี่เรียน